เปิดใจป๋อมแป๋มครั้งแรกนะครับพี่น้องหลังจากโดนเซอร์ไพรส์เมื่อคืนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีสุขุสุขคนนะครับสวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำคนเบิงหมอลำสวัสดีไปยัง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งสุขุสุขคนนะครับผมพี่น้องครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตฝากช่องคนมักหมอลำนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งเพจ Facebook หรือ YouTube นะครับฝากกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องครับขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้ก่อนจะเข้าประเด็นนะพี่น้องนะขออนุญาตชี้แจงครับถึงคอมเมนต์นี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นคอมเมนต์ไว้แบบนี้ครับพูดให้ได้ใจความหน่อยครับอย่าใส่ใครเยอะจะพูดอิหยังให้มันหน่อยๆนะครับเพิ่นมาว่าจังซี่เนาะเอาเป็นว่าผมน้อมรับนะครับในสิ่งที่คอมเมนต์ในสิ่งที่เพิ่นบอกที่สอนมาเนาะผมน้อมรับและพร้อมจะปรับปรุงครับแต่ผมขออนุญาตชี้แจงไว้แบบนี้นะพี่น้องนะขออนุญาตพูดไว้แบบนี้ว่านะครับการเฮ็ดคลิปของช่องเฮาถ้าบ่ได้ติดตามมาแต่ต้นเนาะพี่น้องเนาะผมสิได้มีการนำเสนอได้มีการพูดได้เกริ่นก่อนสิเข้าไปเบิ่งคลิปจากต้นฉบับของเขาซึ่งช่องของเฮามันบ่แม่นช่องไปตามถ่ายจากหน้าเวทีหรือไปตามถ่ายตามหลังเวทีไปตามถ่ายศิลปินทุกที่ช่องของเฮามันเป็นการช่องเล่าเรื่องเล่าความหรือเป็นการนำเสนอข่าวเพราะฉะนั้นนะครับจะต้องมีบทพูดแบบนี้ไปจนเกือบจะถึงช่วงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้ดึงคลิปเพื่อนำเสนอในส่วนที่เป็นคลิปต้นฉบับว่าซั่นเนาะพี่น้องนะครับเพราะเฮาสิเอามาทั้งเบิดบ่ได้นะครับมันมีกฎอยู่นะครับมันมีเกณฑ์อยู่นะครับพี่น้องเฮาต้องให้เกียรตินะครับให้เกียรติซึ่งคนถ่ายคลิปเขานำนะครับต้องให้เครดิตทั้งคนถ่ายคลิปเขานำนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิยกมาทั้งเบิดแล้วบอกอ่ะเจ้ามาเบิ่งกันเนาะจังซั่นจังซี่มันง่ายไปโพดพี่น้องนะครับเออถ้าเฮ็ดแบบนั้นผมบ่ต้องมานั่งเว้าก็ได้นะครับดูดคลิปเข้ามาทั้งเบิดแล้วมาแปะลงก็ได้แม่นบ่พี่น้องเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากให้เข้าใจไว้ในตรงนี้ว่าช่องของเฮาคือช่องนำเสนอนะครับเป็นการหยิบคลิปจากของคนอื่นมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งคลิปเฮาต้องมาเล่าความก่อนนะครับความเป็นไปเป็นมาบางคนตัดมาแค่บางส่วนบ่ขยายความเขาก็บ่เข้าใจแม่นบ่พี่น้องว่าสิพูดถึงเรื่องอีหยังกันแน่อยู่มาปึ๊บเลยเห็นคลิปแบบนี้เลยแม่นบ่ครับอืมอันนี้ในความคิดความอ่านของผมนะพี่น้องนะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าผมเว้าไปแล้วมันบ่ถูกใจไผผมกราบขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับบ่มีเจตนานะครับบ่มีเจตนาสิใส่ร้ายหรือสิให้ร้ายไผแค่เพียงอยากอธิบายไว้ว่ามันเป็นไปเป็นมาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับมาเข้าประเด็นของเฮานะครับเกี่ยวกับน้องป๋อมแป๋มเนาะพี่น้องเนาะ น้องป๋อมแป๋มนะครับ เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เติบโตเร็วนะครับ เข้ามาบ่ทันหนึ่งปีนะครับ ช่อง YouTube มีคนติดตามหลักแสนนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จคนแรกเลยก็ว่าได้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ตามทายอุ๋งอิ๋งนะครับ ส่วนหนึ่งคือมาจาก เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้แม่นบ่พี่น้องเนาะ เออ อันนี้ปฏิเสธบ่ได้ครับ อย่างที่น้องป๋อมแป๋มมันพูดเมื่อคืนนี้แม่นบ่ อืม น้องป๋อมแป๋มมันก็พูดไว้ชัดเจนเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเต็มๆนะครับว่าถ่ายหนูผู้เดียวนะมันถ่ายบ่มีคนเบิ่งเพิ่นว่า ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารนะครับ ก็มีคนติดตามคนเบิ่งอยู่อีหล่าบ่แม่นบ่มีคนเบิ่งเนาะ แต่มันอาจจะน้อยกว่าถ่ายอุ๋งอิ๋ง เพราะผมก็เคยพูดไว้แล้วว่า คนที่มาติดตามอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาชอบอุ๋งอิ๋ง เขารักอุ๋งอิ๋ง เขาอยากเบิ่งอุ๋งอิ๋ง เพราะฉะนั้นแล้วช่องใดถ่ายอุ๋งอิ๋ง ช่องใดพูดถึงอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งก็พร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะ support ช่องช่องนั้นนะครับบ่ว่าสิเป็นหลังบ้านหน้าบ้านทุกคนนะครับ ที่ผู้ใดนำเสนอเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งคนนั้นจะได้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งป๋อมแป๋มก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ขนาดไลฟ์สดยังบ่มีคนเบิ่งป๋อมแป๋มเว้าแบบนี้พี่น้องเออมันก็แม่นความเพิ่นหลายๆช่องนะครับ การสินำเสนออหย่างนี้คือต้องคิดแล้วคิดอีก มันมีผลกระทบกับช่องเฮาบ่นะครับ มันเป็นทางบวกบ่หรือจั่งใดแม่นบ่พี่น้อง ป๋อมแป๋มมีความรู้สึกจั่งใดกับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ กับ หนึ่งแสน ซับสไครบ์โล่เงินในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมเชื่อว่าหลายคนน้ำตาไหลกับป๋อมแป๋มเมื่อคืนนี้นะครับเช่นเช่นเดียวกันกับผม ผมก็คือน้ำตาซึมนะครับ เออ แสดงความยินดีและดีใจนำน้องนะครับบ่ได้อิจฉานะครับ แต่คือดีใจนะครับ ดีใจบ่ว่าสิเป็นไผก็อย่าพี่น้องนะครับ ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ประสบความสำเร็จนะครับเฮาแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับเฮาบ่เคยมีความอิจฉาริษยาแม้แต่น้อยเดียวแม่นบ่พี่น้อง ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นเช่นเช่นเดียวกันกับผมครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ ความรู้สึกป๋อมแป๋มเป็นจั่งใดแน่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขออนุญาตทางด้าน ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ช่องหลักนะครับนำคลิปมาบางส่วนให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเฮาได้ฟังจากปากน้องป๋อมแป๋มโดยตรงครับผมไปครับ
เพิ่นเบะแม่เมื่อคืน
เออ
พ่อก็ยังไงก็เบี้ยปากแม่มึง
อายเหรอเนาะ
บ่จูเด้อจูเลยเด้อ
จะเป็นยังไงนะครับ
อันรางวัลข้างเคียงไอ้ไอ้คนเบะคนเดียวแค่เนี้ยดอก
เออ
อ่ะผู้ทายกับเบะพอนนท์
เสียนุ่นกระหายแล้วมันขึ้น
เดี๋ยวน้องก็ให้อุ้งยิงก็ให้
รู้สึกได้อยากอายคนบอกแบบตอนเบ
เออ
เออ
อยากอยากอายเข้ารวมบัตรนี่
ตอนเบไหม
ตอนเบ๊ะไหม
อยากอาย
อยากอายวะ
ลมน้ำดากอยู่ว่าโอ้ยบ่นอนกับบ่น่าทายอ่ะตอนหลับไปเด้อว่า
เอากระทายมันก็ต้องเห็นแหละเนาะเบ๊ะเนาะมันบ่ล่ะ
โอ้ยปากมันเปื่อย
จากเตือยบัดนี้อันปุ๊บอิบกระแสข่าวน่ะ
เออเบะ เออเขาก็บอกว่า
เขาว่าน้องน้องใช้รองพื้นอะไรก็ว่า
ใช้ เออ
พ่อโจเด้อเมื่อคืนเฮ็ดเฮ็ดเสียงหลาเด้อเมื่อคืนน่ะแป้งล่ะครูบ่เนี่ย
ทั้งน้ำตาไหลทั้งขี้มูกออกพี่น้องเอ้ยน้ำลายเหยพร้อม
น้ำลายที่พ่อโจเฮ็ดคักคักลาบ่รู้เนาะลาบ่เคยถือเนาะ
แบบมีเอฟ
ปวดขาปวดขาได้เลย
ซีแม่นเขาว่าถามว่า ป๋อมแป๋มรู้สึกยังไงหลังจากโดนเซอร์ไพรส์แล้ว
พอเธอเนี่ยเอ อ
แล้วสิให้เฮาดีใจเนาะผู้ใดสิไปดีใจออกแหมผู้นั้นกำลังอั่น
ให้
ทำไห้อยู่แหม
ไม่
ให้
เดี๋ยวครับ
รู้สึกอย่างไรพะนะพ่อโจน่ะ
บอบอแรกๆก็ชิวๆมันบ่แรกๆคุยกันก็ชิวๆมันบ่
ตอนแรกแล้วค่ะว่าเฮาก็เตรียมจะบ่เฮาเตรียมใจไปแล้ว
มาพีคตอนไหนบ่นี่ ว่าต้องถือ
ว่าสิไปถ่ายคอนเทนต์หน้าขาวคอแหล
นะครับข้อแลเออ
่ เราบอกไว้น่ะอันอันถ้าหน้าขาวๆมันได้ลูกเด้อแล้วว่าไอ้พ่อก็ปกติล่ะก็ถ้าหน้าขาวอยู่แล้ว
ก็ก็ แรกๆก็ชิวๆทำไม
เรื่อยๆล่ะก็หัวหมดแล้ว
มามาพีคตอนไหนบ่นี่
บัดนี้ย่อเขาย่อเขา
ยอจะว่ามีมีเรื่องกับผู้หญิงนี่บ่
อัน พ่อว่าสิบ่ให้ถ่ายอุ้งอิงดอกเด้บ่
เออ
มีเรื่องกันอันที่สอง
อ่าพอว่าสิบ่ให้ทายผู้หญิงพีคเลยบ่
เออบ่ได้นัดกันไว้ได้ล่ะเนี่ยล่ะว่า
เออคำที่ว่าบ่ให้ทายผู้หญิงนี่คือบ่ได้นัดกันไว้แล้วเริ่มแล้ว
เออ เริ่มแล้วเอ้าอิหยังเนาะกูแล้วว่ะ
เออ
เป็นจังซี่ว่าติ
ยอเขายอเขาเลยวันนี้
พ่อไป
ตกใจแล้วมันว่าตอนนั้น
ตัวเราใจแล้วเก็บอาการตอนนั้นเริ่ม
เออ
เอ้าก็เริ่มงงแล้วเด้
อืม
พ่อไปถ่ายอุ้งอิงดอกเด้
เออ
อันตัวเสียงแหบเอ้าเสียงแหบหรอกเรียกก็บอกแล้วได้ล่ะว่าลาบเย็นมีอันนี้เอ้าลาก็บอกแล้วในความคิดแบบเอ้าลาก็บอกแล้วได้ล่ะ
เอา เออ เออเออ เออ เออเออแล้วมันจะได้ต่ออีกเหรอ
พ่อหยอเขาแล้วเขาบ่ทันได้ให้
อืม
เขาก็ยังเสยอยู่แต่ว่าในใจเขาก็เริ่มงงกับชีวิตเรากูจะไป
ไปหายตอนที่ไปหาอุ้งอิงแม่นบ่
บ่มาให้ตอนนั้นแล้วว่า
เรื่องนางอยู่หันแล้ว
ตัวไปถ่ายอุ๋งอิงนั่นตัวก็ไปเว้านั่นเว้านี่แล้วว่า
เออ
คือล่ะบ่ได้เว้าจักเทื่อแล้วว่า
เออ
บ่เว้าจังได๋เริ่มแล้วเด้อบัดเริ่ม
แต่นั่งมัดนั่ง
น่าจะตกใจกันนะ
การการหัวเลย
ว่า
บออุ้งอิงบ่หูได้
บ่มันบ่รู้เรื่อง
ซื่อๆเลย
ไม่มีใครรู้นะนะ
อีหลี
เอาบ่
คือ
ขนาด
ไม่เตรียม
บ่ได้
เดี๋ยวเดินไปแม่หน่อยยังงงเลยเอ้ามีเรื่องหยังกัน
เออมันเกิดอิหยังขึ้น
แม่หน่อยแม่หน่อยว่ามันเกิดอีหยังขึ้นมีเรื่องหยังกันแม่หน่อยว่า
พอนอนแล้วว่าหลักฐานอยู่มีอยู่ในแชทนั่นเขาแคปไว้อย่างซั่น
เออ
อุ๋งอิ๋งย่างออกมาอุ๋งอิ๋งก็อุ๋งอิ๋งมาพอแล้วลูกว่าซั่นอุ๋งอิ๋งก็ย่างออกมาอุ๋งอิ๋งก็แนมเบิ่งเห็นหน้าดูอุ๋งอิ๋งก็แนมมาอุ๋งอิ๋งก็แนมอุ๋งอิ๋งก็แนมเบิ่งอันนี้แล้วก็จบสิมาว่าให้น้องแบบนี้บ่ได้เด้แล้วแล้วยังงงแล้วไปว่าตอนไหนอีกแล้วอะบ่กันไหนแล้วก็เว้าไปอีกย่อไปอีกแล้วยังงงไปอีกบัดนี้เพิ่นบัดนี้แต่โทรศัพท์มาเบิ่งอยู่เสียนนท์ว่าซั่นหันหลังปุ๊บบ่นอนจกโลมาบัดนี้
เออ
ว่าก็ให้แต่ตะบัดนี้ให้กว่าเก่าบัดนี้
เอาค่อย
บ่นอนก็ให้
ให้มีรางวัลข้างเคียงอีกให้ทั้งสามอุ้งอิงก็ให้
อุ้งอิงก็ให้อุ้งอิงบ่รู้เรื่อง